สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนกับผม ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยครับ ตามแนวทางพ่อเซียน เข้า 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง ให้มาเม็ดเดียวคือ 264 นะครับ ว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างครับพี่ผม แต่ว่าเลขล่างที่เพิ่นเน้นลงไป 27 มันบ่เข้าครับ มาเข้าเลขชุด 3 ตัวบนล่างเม็ดเดียวครับพี่ครับผม เพิ่นแต่ว่าเพิ่นได้เลข 6 ตัววันนี้ แต่เพิ่นว่ามันมา 6 ตัว ตอนนั้นเพิ่นบอกว่า 99954 เพิ่นเลยว่าเปลี่ยนฟ้าแลบครับพี่ผม เปลี่ยน 6 ตัวมาเป็น 665 264 ครับ เลขเปลี่ยนเข้า 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง ด้วยเลข 3 ตัวเข้า 2 ตัวบนตัวล่างครับพี่ครับผม อันนี้คือพ่อเซียนนะครับเด้อ บ้านฝายแดงครับพี่ผม นะครับเนาะ กะมื้อนี้เฮาสิไปฟังเพิ่น เพิ่นได้ต่องวดมายัง ผีหัวหล่อนบอกมาบอก หรือว่าเป็นปู่ชีปะขาวมาหาเพิ่นครับ FC ผม เข้าไปชมพร้อมกัน ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของพ่อเซียน FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ FC ผม มักกะจัด ขัดกะผ่าน คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานนะครับ FC ครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะ เป็นจังได มืดบ่ อยากส่งมืดๆจักหน่อยนะครับ FC ครับผม หวัดดีพ่อเซียน
สวัสดีครับ
ครับผม ป๊าดโธ่
เป็นไง 995
เออ
สามตัวนะ
เออ ไปออกสามตัวหน้าอีก
เออ แล้วก็ 245 แล้วก็ 326
264
264
ออกทั้งล่างทั้งบน
ทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม แตกสองตัวบนสองตัวล่าง
ไว้ แตกฮอดสามตัวหน้าหมดแล้ว
เออ สามตัวหน้ากับ 995 เห็นบ่ ครับ
995 ผมยังบอกว่าแล้ว เก้า มันสิบ่แม่น มันสิมา 995 มา
เออ มันเป็นสามตัวหน้า แต่ว่าตัวจังๆนี่
264 แตกบนแตกล่าง
264 นี่ตัวจังนี่ทั้งบนทั้งล่างเนาะ นี่ครับ FC
วันนี้คือรออย่างเดียว คือรอวันที่ 8
รอวันที่ 8
ยืนยัน
ยืนยันเลย เอากดรอไว้ครับ FC ครับผม ตอนนี้เฮามาแสดงความดีใจกับพ่อเซียน ผู้เพิ่นได้เลขมาแล้วครับเนาะ 665 เป็นที่แรกเพิ่นว่า 99954 เพิ่นมาเปลี่ยนฟ้าแลบนะ เปลี่ยนเลขฟ้าแลบเหลือเป็น 665 264 เข้าสองตัวบนตัวล่าง
ครับผม
จังวะ ไทบ้านได้หลายปานใดพ่อเซียน
บ่รู้
โอ้
เพราะว่ามื้อก็ยังว่ามื้อวันที่ 16 ไม่ได้อยู่บ้าน
โอ้
ไปหาหมออุดรก็ยังบอกแล้ว
โอ้
ก็บ่ได้ซื้อเลขหยัง บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้ซื้อหยัง บ่ได้หยังจักบาท คือว่าสิบ่ซื้อ
เออ คันบ่ซื้อจั่งซี้ เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเซียนเนาะ
เออ
คันพ่อเซียนบ่ซื้อนี่
ซุมอยู่สุรินทร์เขาถืก ถืกหลายตัว
บ่ เอฟซีทางสุรินทร์น่ะ
เออ เอฟซีทางสุรินทร์เขาโทรมา
โอ้
เขาไปเล่นหกหางเนาะ
เออ
เขาก็เล่น 4224 2662 6446
ครับ
เล่นหกหาง
เออ
เขาเจ้าก็ถืกทั้งบนทั้งล่าง เขาเจ้าถืกคนละหมื่น
โอ้โธ่
ทางไอ้สารคามก็ถืก
โอ้
ทางพิษณุโลกเขาก็โทรมามื้อเช้านี่
เออ
ถืก เขาถืกผู้ละหมื่นผู้ละนั่นอยู่
โอ้ ถืกทั่วประเทศตัวนี้ ปัด
บ่รู้แล้ว ปัด เขาซุ่มเขาโทรมาเขาถืกหมดแล้ว
เออ ผู้ใดโทรมาถืกเบิดเลย
เออ หกหาง
ครับ
เอา ก็ต้องถืกเนาะ
เออ
264 ไหม
ว้าย คันป่านนี้บ่ถืกเฮ็ดจังไดเนาะ
จัดได้ก็ 2624
เอาหกตัวคือเก่าวะ
เออ
เอาหกตัวเหมือนเดิม
เออ
หกตัวเหมือนเดิมวะ
ครับ
หกตัววะ
เอาหกตัวเลย
หกตัวมาเลยครับผม
เออ ต่องวดเลยบ่
เอาต่องวดแล้ว เมื่อคืนฝันดีนะ
โอ้โห เอาฟังคักๆ ครับ เออ เอฟซีครับผม ต่องวดเลย
เออ เออ เออ
เออ
บ้านนี้
ฝันจังไหนพ่อเซียนเว้าให้ฟังแหน่
เอาฝันว่าไปดำนา มีแต่ต้นข้าวสีเหลือง
โอ้โธ่
เออ ข้าวสีเหลืองไปแล้วก็เจ้าของไปนอน เขาดำนาล้อมข้างล้อมเอว
เออ โอ้โห โธ่
ม่วนนี่ เลขหกตัวมันมีอยู่
ครับ
773
773
เออ แล้วก็ 336
773 336
เออ
เอา
โอ้
คนย่าง คนดำนาอ้อมเลยแม่นบ่พ่อ
ฮะ
คนดำนาอ้อมเลยแม่นบ่
เขาเอาอันดำนาก้าสีเหลืองๆ มาล้อมข้างล้อมเอวเนาะ
โอ้
อ้อมไว้
ก้าสีทอง
เออ ก้าสีทอง มันเคยเป็นจังซี่ มันเคยออก คันมาออก 7 เลขตัวหนึ่งคือ 70 มันมีกันก็เลขกันมากว่า 773
ครับ
336
โอ้โห
โอ้
หกตัว
เลขครับพี่น้อง
เอา
แค่ยังว่าบ่ซื้อสองงวดสามงวดก็ยังว่าแค่ยังบอกพ่อไว้แล้ว
เออ
เอาเดี๋ยว
บอกว่าเป็นอันเลขกัน 995
อ่ะ
มันไงยังมา 264
เออ
ครับผม
มันก็เข้าทั้งล่างทั้งบนเนี่ย
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง ทั้ง
เข้าทั้งบนทั้งล่างแล้ว
ทั้ง 26 ทั้ง 24 โอ้
เออ
หายากที่พ่อเอ้ย ได้เลขมาแบบนี้แตกทั้งบนทั้งล่างนี่ เออ หายากเติบ
บอกแล้วว่าบ่ได้ซื้อเลข ว่าบ่ซื้อเลข ผู้เขาเจ้าถืก เขาก็เจ้าก็ถืกไป
เขาเจ้าสิคิดฮอดดอกเนาะพ่อเนาะ
แล้วแต่เขาเจ้าสิคิดฮอดบ่คิดฮอด เฮาเป็นผู้ให้ เขาเจ้าเป็นผู้ซื้อ
เอาพี่น้องเนาะ ขอบคุณพ่อ
งวดนี้ก็มาแค่นี้ เลข เฮ็ดออกมาเฮ็ดไร
ตัวไหนก็
เพื่อรอจากนั้นคือวันที่ 8
หกตัวตัวไหนก็
ฮะ
หกตัวตัวไหนก็
773
7
336
7
3
3 3
363 บ่
ตัว 336 นี่ ตัว 773 นี่บ่ทันยืนยัน ตัวเลข 3 สามตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่สามมัน ตัวหลักพัน ยืนยันยังไม่ทันยืนยัน ต้องรอวันที่ 8
บ่ทันได้ยืนยัน
เออ แต่ไหนมา 773 แล้วก็ 336
เอา
336 นี่ยืนยันได้แม่นบ่พ่อเซียน
ฮะ
336 ยืนยันได้แม่นบ่
เลข 336 นี่บ่ทันยืนยันตัวหนึ่งยังว่า
โอ้
คือตัวหลักร้อยคือหลักพัน
รอวันที่ 8
โอ้ เอา กดรอไว้ครับ FC ครับผม
ก็คันบ่ได้ซื้อกันไปหาซื้อได้ แต่ว่าให้ซื้อเบิ้ลหน้า
เออ
เอาเบิ้ลหน้า โอ้ 336
เออ เลข 3 773
โอ้ ยุ่งคักยุ่งเนี่ย
ยังตัว 773 นี่ แล้วก็ 336 ตัวสามตัวแรกนี่ ยังบ่ทันยืนยัน
โอ้ สามตัวแรกยังไม่ยืนยัน คือยืนยันได้คือสามตัวท้าย 336
บ่แล้ว ตัวเลขสามแล้ว ตัวหลักร้อยของมัน
โอ้
โอ้
ตัวหลักร้อยนี่บ่ยืนยันติ
บ่ทันยืนยันอยู่
อ๋อ คือยืนยันไปสองตัวก่อนคือ 36
36 เพราะว่ามันบัง
เออ โอ้
มันบัง
เออ
กัน คือรอวันที่ 8
โอ้ ต้องรอวันที่ 8 ถึงจะยืนยันให้
รอมื้อนี้วันที่อะไร มื้อนี้วันที่ รอวันที่ 20 21 นี่ล่ะ
โอ้ เออ มื้อนี้วันที่ 17 ได้ คือสิรอวันที่ 8 ซั่นเนาะ
ลืม
เออ
มื้อนี้วันที่ 17 แล้ว
เออ
แต่รอวันที่ 21
21 ยืนยันให้เนาะครับเนาะ เออ
จังสิยืนยันเลขหกตัว
เออ เอา
เพราะว่า
ตัวนี้คือยืนยันไปก่อนสองตัว
เฮ็ดก็ได้มาเลข 36 ตัวเดียว เลขท้าย
เออ
36 บน
แต่ที่แน่ๆ ก็คือ 36 ยืนอยู่แล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าหลักร้อย รอวันที่ 21 จะมาฟังอีกครั้งหนึ่ง
คือยืนยันไปก่อนสองตัว แต่ให้มาเจ็ดตัว แต่ยืนยันไปก่อนสองตัว
ครับผม
คือเลขตัวนี้
อาจข้างล่างอาจจะเป็น 63 ก็ได้
เออ
โอ้ 63 ล่างเด้อ
เออ
ก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะพ่อเนาะ
คือว่าท่านยืนยันเลข 2 เลข 36 นี่ยืนยันบน
โอ้
ตัวล่างนี่บ่ท่านยืนยัน คือรอวันที่ 21
โอ้ เอาต้องรอเอาเทื่อเดียวเนาะพ่อเซียนเนาะ
เอาเทื่อเดียว
21
ผมว่าเกิน 2-3 คืนเนาะ
แม่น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 ครับ เอา
ก็ยังผมว่าให้คลิปพ่อไว้ไปแล้ว งวดวันหนึ่งอันนั้นว่าล่ะ 995 อันนี้ปัญหาเนี่ย มันมาเลยมาเปลี่ยน
เออ
มันมาเป็น 3 นี่แหละ ตัวนี้ล่ะ งวดนี้ย่านถ้าเป็นตัวหนึ่งมันบ่คันขับของใจหลักร้อย
โอ้
ของวันที่ 1 ของใจอยู่เดี๋ยวนี้
หลักร้อยยังไม่มั่นใจ
เออ
ที่ผม
ตัวข้างหน้านั่น 773 หมดแล้ว
เออ โอ้ ทางหน้า 773 อยู่แล้ว
ตัวหลักร้อยของรางวัลที่
336 นี่
1
เออ โอ้
ตัวหลักร้อยของมัน 36 นี่ยืนยัน 1000% หมดแล้ว
โอ้ 36 ยืนยัน 1000% ครับ FC ครับผม กดรอไว้นะครับ
เลขล่างก็ 63
เออ ครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงรอฟังวันที่ 21 อีกทีหนึ่ง
รอว่าวันที่ 21
ครับผม
เพราะว่า เขามาให้แล้วแต่ว่าเขาก็มาบอกว่ารอวันที่
ครับ
21 นะ วันที่อีกสัก 3-4 มื้อจังสิเอามาให้
ครับ โอ้ ครับผม เอา
ตัวหลักร้อย
เอา กดรอไว้ครับ FC ครับผม
ครับผม
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อเซียนแล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ